สวัสดีครับท่านผู้ชมนะครับ วันนี้ลอง 289 เอารถตู้หัวจรวดหลังคาเตี้ยมานำเสนอท่านผู้ชมนะครับ คันนี้เป็นปี 94 นะครับ เครื่องยนต์ดีเซลนะครับ ปี 94 นะครับ นี่ครับ สภาพบางๆอยู่นะครับ แต่ว่ารถใช้งานเขาก็เลยติดสติกเกอร์นะครับเนี่ย เป็นรถช่างครับผม ล้อแม็กยางใหม่นะครับ นี่ครับ ประมาณนี้นะครับ ปี 94 นะครับ เครื่องยนต์ดีเซลนะครับ สำหรับใครท่านใดที่จะเอาไปค้าขายนะครับคันนี้เหมาะเลยนะครับ ไปวิ่ง บรรทุกของ นะครับ ได้หมดนะครับ ถ้าสดชื่น <laughs> แอร์เย็นแล้วนะครับเพิ่งไปทำแอร์มาเมื่อกี้นะครับ ลูกค้ามา turn เป็น รุ่นใหม่ไปครับผมนี่ครับ ภายในก็ตามการใช้งานนะครับคันนี้ขอขายตามสภาพนะครับ นี่ครับ ไม่มีเบาะนะครับ คันนี้ไม่มีเบาะนะครับ ขายตามสภาพนะครับ เครื่องดีแอร์เย็นนะครับ ประมาณนี้นะครับ คันนี้ราคาอยู่ที่ 59,000 บาทเท่านั้นนะครับ 59,000 บาทนะครับ บอดี้สวยนะครับ เครื่องดีนะครับ แอร์เย็นนะครับ ราคานี้บอกได้คำเดียวว่า คุ้มเลยนะครับ สุดคุ้มเลยนะครับ นี่ครับ ได้เครื่องดีเซลนะครับ ได้ล้อแม็ก ได้ยางใหม่ด้วยนะครับผม นี่ครับ ใครหาอยู่ให้รีบเลยนะครับ ให้ไวเลยนะครับ มาก่อนได้ก่อนมาช้ารอคันหน้านะครับ รถเราจอดขายอยู่ที่ตลาดรถยนต์บางบัวทอง 289 ถนน 340 อำเภอบางบัวทอง จังหวัดนนทบุรี สนอกสนใจโทรเลยครับ 0813982928 อีกครั้งนะครับ 0813982928 นะครับ เรื่องรถตู้มือสองไว้ใจลอง 289 ได้เลยสำหรับวันนี้ bye bye สวัสดีครับ